สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ขอเสนอประเด็นที่มีสถานีโทรทัศน์บางช่องของไทย ได้นำละครโทรทัศน์ของฟิลิปปินส์มาฉายในไทย มีช่อง YouTube ช่องหนึ่งได้นำตัวอย่างละครโทรทัศน์ของฟิลิปปินส์ที่ฉายในไทยมาให้ดูกันค่ะ เรามาลองฟังความคิดเห็นของคนฟิลิปปินส์ว่าพวกเขาจะคิดอย่างไรกันบ้างกับประเด็นนี้ มากันที่คอมเมนต์แรกค่ะ มันแปลกมากสำหรับฉันที่ได้ยินเสียงพากย์ ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าคนญี่ปุ่นรู้สึกอย่างไร เมื่อเราพากย์แอนิเมะของพวกเขา คอมเมนต์ต่อมา ทันทีที่คุณรู้ว่าซีรีส์เหล่านี้คุณภาพอยู่ในระดับ HD ในประเทศอื่น สำหรับคนงี่เง่าที่บอกว่าทีวีของฉันอาจไม่ใช่ HD ฉันรู้ว่ามีช่อง HD สิ่งที่เรากำลังพูดถึงก็คือรูปแบบมาตรฐานของช่อง คอมเมนต์ต่อมา ละครฟิลิปปินส์ทั้งหมดที่ออกอากาศในประเทศไทยได้ออกอากาศในประเทศอินโดนีเซียของฉันด้วย เนื้อเรื่องไม่แตกต่างจากละครของชาวอินโดนีเซียมากนัก แต่ฉันประหลาดใจที่ได้เห็นวัฒนธรรมของฟิลิปปินส์ไม่ต่างจากวัฒนธรรมชาวอินโดนีเซียมากนัก เช่น คนในครอบครัวที่อายุน้อยกว่าจูบมือกับผู้สูงอายุ นั่นเป็นเหตุผลที่ชาวอินโดนีเซียดูสนใจละครฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อมา ตอนที่ฉันไปประเทศไทย ฉันรู้สึกแปลกๆ เพราะเห็นละครจากฟิลิปปินส์เป็นภาษาไทย แต่ก็รู้สึกภูมิใจ คอมเมนต์ต่อมา โดยส่วนตัวแล้วฉันไม่ได้ดูละครฟิลิปปินส์ แต่สิ่งนี้ทำให้ฉันภูมิใจ คอมเมนต์ต่อมา ฉันเป็นแฟนละครตัวยงของละครฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อมา ฉันคาดหวังว่าจะได้ยินประโยคที่ว่าฉันเป็นแค่ภรรยาของคุณ แต่แน่นอนว่ามันเป็นภาษาไทยอยู่แล้ว คอมเมนต์ต่อมา สูตรสำเร็จของละครฟิลิปปินส์คือ จากเด็กยากจนไปสู่เศรษฐี ภรรยาของฉันหายตัวไป มีคนรับเลี้ยง มีตำรวจตาย มีสองใบหน้า ได้พบครอบครัวที่ร่ำรวยมาก คอมเมนต์ต่อมา ไม่คิดว่าละครทีวีปีนอยจะฉายในไทยด้วย ว้าว น่าทึ่ง และภาพชัดมากเหมือนสีของหนัง คอมเมนต์ต่อมา ละครของ ABS CBN ดีจริงๆ คอมเมนต์ต่อมา JKN เป็นผู้จัดจำหน่ายละครทีวีต่างประเทศในประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมา สิ่งนี้ทำให้ฉันภูมิใจในฐานะชาวฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อมา ว้าว ในไทย ภาพระดับ HD แต่ในฟิลิปปินส์แค่ระดับ SD คอมเมนต์ต่อมา โอ้ ฉันไม่รู้มาก่อนว่าซีรีส์ฟิลิปปินส์กำลังออกอากาศในประเทศอื่น มันทำให้ฉันรู้สึกภาคภูมิใจ การพากย์ทำให้ฉันรู้สึกอึดอัด เพราะฉันคุ้นเคยกับเสียงของดาราเหล่านี้จริงๆ คอมเมนต์ต่อมา ขอบคุณทุกคนที่รักละครฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อมา ขอบคุณประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมา ฉันอยากรู้ว่าละครฟิลิปปินส์ในประเทศอื่นเป็นอย่างไร และนี่คือสิ่งที่ฉันได้เห็น คอมเมนต์ต่อมา ว้าว สุดจัดพูดไม่ออก คอมเมนต์ต่อมา ขอบคุณช่อง ABS-CBN ช่องโทรทัศน์ที่ดีที่สุดในฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อมา ฉันมาจากฟิลิปปินส์ และฉันชอบละครเก่าเรื่องนี้ พวกเขาแสดงดี และเป็นที่ชื่นชอบของฉัน คอมเมนต์ต่อมา มันแปลกมากที่ได้ยินพวกเขาพูดภาษาอื่นกัน ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมา ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าชาวต่างชาติจะรู้สึกอย่างไรเมื่อได้ดูหนังที่พากย์เป็นภาษาของเรา ฉันรู้สึกแปลกๆ คอมเมนต์ต่อมา เจ๋งไปเลย ฉันรักประเทศไทย และผู้คนก็ดูเป็นมิตร คอมเมนต์ต่อมา พวกเขาพากย์ทำให้ฉันหัวเราะ คอมเมนต์ต่อมา เป็นนักแสดงหลักมีชื่อเสียง และเก่งในการแสดงที่ฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อมา ฉันทนดูไม่ได้ เสียงพากย์มันฆ่าฉัน คอมเมนต์ต่อมา ว้าว ละครทีวีฟิลิปปินส์ สุดยอดไปเลย คอมเมนต์ต่อมา เมื่อฉันไปที่ไทยและดูช่องท้องถิ่นที่นั่น เป็นการแสดงของ Iris G ที่กำลังแสดง ฉันรู้สึกภูมิใจ ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมา มันถูกฉายในส่วนต่างๆของเอเชีย และฉันไม่ได้ดูด้วยซ้ำ คอมเมนต์ต่อมา เอฟเฟกต์การเปลี่ยนภาพที่เข้มข้นยิ่งขึ้น เสียงดี ภาพระดับ HD คอมเมนต์ต่อมา ฉันไม่ชอบละครฟิลิปปินส์และไม่เคยดูพวกเขา แต่ทำไมฉันภูมิใจมาก คอมเมนต์ต่อมา สุดยอด ฉันอยากไปเมืองไทย คอมเมนต์ต่อมา ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่า คนไทยต่างก็รักละครฟิลิปปินส์ และพวกเราก็ชอบละครไทย แต่ตอนนี้ช่อง ABS-CBN ของเราปิดแล้ว แต่สื่อในไทยนำมันกลับมาอย่างว้าว คอมเมนต์ต่อมา ความรู้สึกแปลกๆในการดูโทรทัศน์ภาษาตากาล็อกที่พากย์เป็นภาษาอื่น รวมถึงเพลงประกอบละครด้วย ฉันภูมิใจในฐานะที่เป็นชาวฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อมา ไม่ทราบว่าเป็นคนไทยหรือเปล่านะคะ ไม่เคยเห็นในประเทศไทย ความจริงฉันไม่เคยดูช่องนี้ในไทยเลย ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมา ละครฟิลิปปินส์ในไทยส่วนใหญ่ มาจากช่อง ABS-CBN คอมเมนต์ต่อมา น่ารักอ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมา ฉันหวังว่าพวกเขาจะออกอากาศละครเรื่องกาดางังกินโต เป็นเรื่องที่ดีที่สุด ฉันสาบาน คอมเมนต์ต่อมา ฉันไม่เคยคิดว่าทีวีซีรีส์ปีนอยจะออกอากาศโดยประเทศอื่นๆด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมา ฉันมาจากประเทศไทย นี่ไม่ใช่ช่องที่มีผู้ชมเยอะ คนส่วนใหญ่ไม่รู้จัก ช่องไทยหลักๆก็คือช่อง 3 ช่อง 7 ช่องวัน 31 และช่อง GMM คอมเมนต์ต่อมา ฉันเคยชินกับซีรีส์ไทยในฟิลิปปินส์มากกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมา คำถามคือ แล้วคนไทยชอบดูไหม คอมเมนต์ต่อมา คนไทยไม่รู้จักละครฟิลิปปินส์ มันคือเรื่องจริง คอมเมนต์ต่อมา ถ้าออกอากาศอาทิตย์ละ1ตอนที่ไทย ก็คงดูกันชั่วชีวิต ฮ่าฮ่าฮ่า ละครฟิลิปปินส์บางเรื่อง ยาวถึง 300 กว่าตอน คอมเมนต์ต่อมา เป็นคนไทยค่ะ เดิม JKN เป็นเพียงบริษัทเอเจนซี่ ซื้อเวลาออกอากาศให้กับ broadcast จากช่อง Bright TV หลังจากที่ Bright TV ล่มสลาย JKN ก็มีช่องทีวีเป็นของตัวเอง มันไม่ใช่ช่องที่ใครๆก็รู้จัก หลายคนไม่รู้ว่าช่องนี้อยู่ที่ไหนในทีวี และละครโทรทัศน์ของฟิลิปปินส์ยังเข้าถึงผู้ชมได้ไม่มากในประเทศไทย ไม่ใช่เพราะละครทีวีฟิลิปปินส์ไม่ดี แต่ไม่เข้ากับรสนิยมของคนไทย คอมเมนต์ต่อมา เป็นคนฟิลิปปินส์มาตอบกลับคนไทยก่อนหน้านี้ค่ะ ฉันไม่สนใจประเทศไทย แต่สำหรับประเทศอื่นๆ เช่นอินโดนีเซีย มาเลเซีย แอฟริกา เวียดนาม และประเทศอื่นๆ รู้จักศิลปินและซีรีส์ภาพยนตร์ชาวฟิลิปปินส์ และมีชื่อเสียงมากกว่าประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมา ซีรีส์ฟิลิปปินส์ของเรา ออกอากาศในประเทศอื่นด้วย ภูมิใจที่ได้เป็นปีนอย คอมเมนต์ต่อมา ตอนนี้ฉันหายสงสัยแล้วว่าประเทศอื่นๆ ออกอากาศละครฟิลิปปินส์หรือไม่ ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมา ในขณะที่ชาวต่างชาติยกย่องงานของชาวฟิลิปปินส์ แต่เพื่อนร่วมชาติยังคงชอบงานต่างประเทศมากขึ้นเรื่อยๆ คอมเมนต์ต่อมา ภาษาไทยน่าจะเป็นเสียงพากย์ที่ยากที่สุด คอมเมนต์ต่อมา ช่องทีวีในประเทศไทยเป็น Super HD ดังนั้นผิวบนหน้าจอจึงสวยงาม คอมเมนต์ต่อมา พวกเขารอทุกวันจริงๆ เพื่อดูตอนออกอากาศรายวันหรือไม่ คอมเมนต์ต่อมา คนไทยดูช่องนั้นไม่เยอะ คอมเมนต์ต่อมา ฉันเป็นคนติดละครไทยไปแล้ว เพราะละครไทยเป็น HD ภาพมันสวย คอมเมนต์ต่อมา ทำไมฉันต้องการซับไตเติลในเมื่อฉันเป็นคนฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อมา เป็นเรื่องดีที่รู้ว่าละครฟิลิปปินส์กำลังแพร่ระบาดในประเทศแถบเอเชียอื่นๆ โดยเฉพาะประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมา ตอนนี้ใน Netflix สาวไทยกำลังดังที่ฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อมา ทำไมคุณภาพ HD ของไทยถึงมากกว่าที่ฟิลิปปินส์ ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมา ฉันหัวเราะเสียงพากย์ คอมเมนต์ต่อมา ฉันชอบ HD ของไทย ไม่ใช่ HD ในฟิลิปปินส์ ของไทยภาพชัดกว่า คอมเมนต์ต่อมา ฉันสงสัยว่า คนไทยมองว่าคนฟิลิปปินส์เป็นคนไทยหรือเปล่า ฉันเป็นคนฟิลิปปินส์ และฉันเห็นความคล้ายคลึงกันในภาษาฟิลิปปินส์และภาษาไทย และสถานที่บางแห่งที่ฉันดูในซีรีส์ไทย ดูเหมือนว่ามันถ่ายทำในฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อมา ขอบคุณประเทศไทยที่อุดหนุน คอมเมนต์ต่อมา ว้าว ละครของเรากำลังฉายในไทยแล้ว คอมเมนต์ต่อมา เขาดูกันในไทยจริงๆหรอ คอมเมนต์ต่อมา ละครทีวีฟิลิปปินส์ที่ออกอากาศทั้งหมดมาจากช่อง ABS-CBN แต่พวกเขาไม่รู้ว่าช่อง ABS-CBN ปิดตัวลงแล้ว คอมเมนต์ต่อมา เพลงประกอบละคร เพราะกว่าต้นฉบับซะอีก คอมเมนต์ต่อมา ทำไมถึงดูดีในภาษาอื่นๆ ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมา ว่ากันว่าเป็นความล้มเหลวในประเทศไทยจริงหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมา ปฏิกิริยาของคนไทยที่มีต่อเราเป็นอย่างไร คอมเมนต์ต่อมา ฉันเป็นคนฟิลิปปินส์ ฉันไม่ชอบซีรีส์และละครของประเทศเราเลย ฉันดูหนังต่างประเทศหรือส่วนใหญ่เป็นละครเกาหลี อย่างไรก็ตาม ฉันดีใจที่ประเทศไทยชอบดูหนังฟิลิปปินส์ ชื่นชมมาก คอมเมนต์ต่อมา ซีรีส์ของไทย คนชอบดูกันในจีน เวียดนาม ลาว สิงคโปร์ ไต้หวัน เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น และกัมพูชา ซีรีส์ฟิลิปปินส์ของเราไม่ค่อยเป็นที่รู้จักกันเท่าไหร่ มากันที่คอมเมนต์สุดท้ายค่ะ จริงๆแล้วฉันเป็นคนไทย แต่ฉันไม่เคยรู้จักช่องนี้เลย มีคนฟิลิปปินส์มาถามกลับว่า หมายความว่าพวกเขาไม่ได้มีชื่อเสียงที่นั่นจริงๆหรอ เขาคงจะหมายถึงดาราฟิลิปปินส์นะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับความคิดเห็นของคนฟิลิปปินส์เมื่อเห็นละครของพวกเขาได้ออกอากาศในไทย หากมีเพื่อนๆคนไหนสนใจดูคลิปต้นทาง ทางช่องนานาความคิดได้แปะลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ค่ะ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อประเด็นนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์กันด้วยนะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องนานาความคิดด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ